กองการศึกษานะครับ ครับ พี่ผักนะครับพี่กับ ต่อเลยนะครับนะครับ ใครที่มีความประสงค์จะทำบุญนะครับจะเช่าผ้าไตรนะครับ ติดต่อกับ ส่วนของ ส่วนของ ศาลาการประเรียนนะครับว่า เช่าเท่าไหร่นะครับที่คร่าวๆตอนนี้นะครับผ้าไตร หนึ่งพัน บาทนะครับ รูปนะครับหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเล็กนะครับห้าร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเงินส่วนนี้นั้นจะเข้าในส่วนของวัดราชบูรณะนะครับทั้งหมดนะครับ พี่เปิดนะครับ นะครับแล้วก็ก่อนที่จะถวายผ้าไตรนะครับ ก็จะมีการเต้นบาสโลปนะครับของ กลุ่มสตรีนะครับ